สวัสดีครับ วิดีโอชุดนี้จะมาสอนเขียนโปรแกรมด้วยภาษา C กันนะครับ โดยใน part นี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ Introduction ของภาษา C กันนะครับว่าโดยพื้นเพแล้วมันมีความเป็นมายังไงแล้วจะไปใช้ในอะไรบ้าง แล้วเราทำไมเราต้องเรียนภาษา C นี้ด้วย ภาษา C เนี่ยเป็นภาษาระดับกลางครับ ถูกพัฒนาโดย AT&T Bell Labs ครับ เป็นภาษาโปรแกรมเชิงโครงสร้างครับทำงานจากบนลงล่างครับ ภาษา C เนี่ยมันจะมีตัวแปลภาษา เราจะเรียกมันว่า compiler ครับ compiler ภาษา C ก็มีอย่างเช่นหลักๆเลยก็คือ GCC ครับ แล้วก็ MinGW แล้วก็ Clang Intel C Watcom C แต่โดยหลักๆแล้วที่เห็นใช้กันโดยทั่วไปก็จะเป็น GCC ครับแล้วก็ MinGW เนี่ยก็จะเห็นใช้ใน Dev C ครับ Dev C พัดพัด C จะนำไปใช้อะไรได้มั่งก็ใช้ในงานพวก Embedded System ครับ เขียนโปรแกรมติดต่อกับพวก Microcontroller ครับ แล้วก็ใช้ในการปรับแก้Linux kernel Linux kernel เนี่ยมันจะเขียนด้วยภาษา C เป็นสัดส่วนใหญ่ครับ Linux มันพัฒนามาจาก Unix อีกทีหนึ่งเอา kernel มาพัฒนาต่อ แล้วก็ผมเคยเห็นภาษา C เนี่ยใช้เขียนโปรแกรม เกี่ยวกับพวกเขียนเว็บครับ แต่เป็นในส่วนของ Back End นะครับ แล้วก็เขียน Console Application ได้ ไอ Console Application ก็ไอพวกรันใน Command Line ครับ ไอ Print Hello World อะไรเนี่ย ไอหน้าจอดำๆอ่ะ แล้วก็ภาษา C เนี่ย แต่ว่าภาษา C เนี่ยมันเขียนบนสามารถใช้เขียน Windows Application ได้ แต่ว่ามันจะค่อนข้างยุ่งยาก มีความลำบากสูง โอ้โห แบบ pointer เรียกใช้นู่นนี่นั่น โอ้เยอะแยะไปหมด ที่เราเรียนไปเพื่ออะไร ก็คืออย่างแรกเลยก็คือเราเรียนเพื่อทราบว่าเอ้ยมันมีภาษาแบบนี้อยู่บนโลกด้วย เรียนเพื่อ รู้พื้นเพเดิมของมันว่าเอ้ยมันมีความเป็นมายังไง คือภาษา C เนี่ยมันมีหลายภาษาเลยนะที่เอาตัวภาษามันไปพัฒนาต่อ อย่าง PHP เนี่ยก็ใช่ แล้ว C ตระกูล C เนี่ยมันก็ถูกพัฒนาต่อมาเป็น C บวก C Sharp ก็ไปต่อได้อีก แล้วก็เรียนเพื่อฝึกการคิดอย่างเป็นขั้นเป็นตอน ก็คือมันเป็นภาษาโปรแกรมเชิงโครงสร้างครับ มันทำจากบนลงล่าง ฉะนั้นเราต้องแบบเรา ต้องคิดอะคิดก่อน คิดก่อนแล้วค่อยทำครับ นี่เป็นเหตุผลข้อที่3แล้วเราไม่ใช่แบบว่าเราเขียนโค้ดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยคิดไปคู่ขนานกันมันไม่ได้หรอกครับ ถ้าโจทย์ง่ายๆเงี้ยยังพอว่าหรือเขียนโปรแกรมที่มันไม่ได้แบบซับซ้อนอะไรมาก ก็อาจจะสามารถทำได้ แต่ถ้าเป็นแบบโปรแกรมที่มันมีความซับซ้อนค่อนข้างสูงเนี่ยเราต้องฝึกวางแผนฝึก มีทักษะในการคิดวิเคราะห์แยกแยะ หรือย่อสั้นว่าควย ไม่ใช่ ครับ แต่คือมันต้องคิดก่อนครับแล้วค่อยทำเพราะว่าภาษา C เนี่ยคือ ฟังก์ชันสำเร็จรูปมันไม่ค่อยเยอะอ่ะมัน จะต้องเขียนเองเป็นสัดส่วนใหญ่ ครับ มันเป็นภาษาระดับกลางที่แบบว่ามันเหมือนเอา assembly มาแปลงอีกทีครับ ให้มันใช้งานได้ง่ายขึ้น เพราะ assembly เนี่ยจัดว่าเขียนได้ยาก ยากโคตรๆก็เลยมีภาษา C ขึ้นมาให้มันง่ายขึ้นมา ก็ถือว่าง่ายขึ้นนะ โดยส่วนตัวแล้วก็ง่ายขึ้นเยอะเลยล่ะ ไม่ต้องมานั่ง move นั่งอะไรนะจำไอ้ register ตัวนี้กูใช้อะไรไปมาแล้วมั่งวะไอ้ตัวนี้ใช้ทำอะไรตัวนี้ใช้ได้ไม่ได้ โอ้โห ยุ่งยากมีความลำบากมากกว่าภาษา C อีก assembly เนี่ยครับ ก็คือจัดว่าเป็นภาษาที่มันมีประโยชน์ครับ เป็นเหมือนเป็นภาษาเริ่มต้นนะครับ ไว้หัดเดิน เป็นภาษาที่เหมือนกับเด็กที่เพิ่งเริ่มจะหัดเดิน ก็ควรจะเรียนรู้มันไว้ครับ มันก็ไม่ยากอย่างที่คิด เพราะมันยากกว่าที่คิดอีก <laughs> ไม่หรอกครับ ก็ถ้าตั้งใจก็มันจะไม่ยากไปครับ แล้วก็ไม่ง่ายไปภาษา C เนี่ยครับ ควรจะเรียนรู้มันเอาไว้ครับ ก็ใน part นี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับ ไม่มีอะไรละ ก็เดี๋ยวใน part ถัดไปจะมาพูดถึงตัวแปรในภาษา C ตัวแปรและชนิดของตัวแปรในภาษา C ครับ